อ่ะ
นะ
ทีนี้ชาวราศีมีนเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงชาวราศีมีนพิมพ์คำถามเอาไว้เลยครับ
ราศีมีนเกิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะครับพิมพ์คำถามรอไว้เลยครับ แม่ทีมงานเรานี่อยากจะเขียนในคำถามนะฮะ
ตรงมากเลยขอบคุณครับ
คุณกายใช่ไหม
คุณกายกายไหนกายนี้หรอ
คุณกายซาเวียคุณกายซาเวีย
อ๋อไม่นึกว่ากายทีมงานเรา
ทีมงานเราต้องเชียร์เราอยู่แล้วถ้าไม่เชียร์เราเราให้ออกไปนานแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะครับคุณกายซาเวีย
<laughs> นะฮะ
ราศีกุมลัคนาตุลดูได้ไหมครับ
ต้องดูราศีกุมเลยครับคุณโทนี่สตาร์คครับ
แต่เอาอย่างนี้เพื่อความสบายใจนะดูทั้งสองอันอะไรที่มันเข้าทางเราก็เอาอันนั้นเลยจริงๆเพราะ
ถ้าคุณกายเกิดช่วงวันที่ 21 มกราคมถึง 20 กุมภา คุณกายก็จะไอ้คุณโทนี่นะถ้าคุณโทนี่เกิด 21 มกราถึง
อ่ะ
20 กุมภาคุณเป็นคนราศีกุม
อ่ะ
ของดร.เทม
ใช่
นะฮะ ส่วนลัคนาราศีตุลนั้นน่ะนั่นดูกับอาจารย์บุญสุภาต่อได้เลย
อ่ะใช่นะครับลัคนากับอาจารย์บุญสุภาได้
นะครับโอเค ครับ
อ่ะเรามาดูกันว่า ราศีมีนนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 เนี่ยชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะครับตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะเรามาพูดถึงพื้นดวงก่อนโดยรวมของเดือนนี้ก่อน
ครับ ดร. เทมจะเลือกขึ้นมาทั้งหมด10ใบครับเป็นพื้นดวงของคนราศีมีน นะครับ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะฮะ นี่ราศีกุมก็ตรงมากคุณสิริการขอบคุณครับ
ยินดีเลยครับผม
ขอให้ตรงเฉพาะเรื่องดีๆนะ
ยังไงถ้าตรงไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยก็ด้วยนะครับทั้งช่องส่องทะลุฟ้าแล้วก็เพจ Dr. Thames Tarot Card นะครับจะได้เป็น
Subscribe ด้วยครับอย่าลืม Subscribe ครับ
ใช่
พฤษภยังไม่ถึงนะครับคุณสุขใจรอสักครู่เดียว ครับได้ขึ้นมาครบแล้วนะครับพื้นดวงของคนราศีมีนนะฮะ แถมอีก3ใบ เพราะว่าคิดว่าจะเจาะลึกใช่ไหม
จะเจาะลึกเลย <laughs> ลืม
<laughs>
มาราศีมีน
นะครับ
เรื่องราวดีๆมาละมาแฮร์รี่
มาแล้วมาแล้ว
รู้สึกว่ามาแฮร์รี่พอตเตอร์ช่วงนี้ขึ้นกันเยอะมากเหมือนกัน
เขาบนกันไว้ขายดีไหมแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ว่าจะกลับไปซื้อสักอัน
<laughs> โอเคมา ชาวราศีมีนนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยไม้แฮร์รี่พอตเตอร์อีกแล้วไม้กายสิทธิ์
ครับ
เอางี้เริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่แข่งขันช่วงชิงหรือทำอะไรแล้วก็ตามลุยเต็มที่ไปเลย
ถึงเป็นงานเก่าที่ต้อง
มีโอกาสจะสูงจะได้
ถึงเป็นงานเก่าที่เข้าไปประมูลก็มีโอกาสชนะ
มีโอกาสได้ ผู้ใหญ่ให้โอกาสถึงที่อุปสรรคจะแก้ไขได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องตำแหน่งนะ คุณมีโครงการใหม่แน่นอนไพ่ใบนี้มันพูดถึงว่าการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่รวมทั้งเรื่องการเรียนต่อ
อืม
มีโอกาสที่จะสำเร็จอย่างแน่นอนมีเกณฑ์การเดินทางเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับและที่สำคัญคือคุณอาจจะหนักใจกังวลใจในเรื่องบางเรื่องคิดไม่ตกหนักใจเครียดกังวลใจหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้รวมทั้งเรื่องไพ่ใบนี้กระดูกปวดหลังปวดขารวมทั้งเรื่องฟัน
อ๋อนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ที่ผมบอกไว้อาจารย์
อ๋อ
ผมจะพูดพยายามให้ครบกับสิ่งที่ไพ่บอกนะครับ
ครับ
และที่สำคัญคือคนรักเนี่ย ที่สำคัญคือเหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกแก้ไม่ได้แก้ไม่ตกสักทีใช้คำคำนี้เลย
ต้องช่วยคนรักหน่อย
ถูก
ครับ
และที่สำคัญคืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
เอ๊ะจะช่วยดีไหมคนรักเนี่ย
เรื่องอึดอัดใจหนักใจ
อ๋อ
ไพ่ใบนี้คือความหนักใจอึดอัดใจรักซ้อนรักสามเศร้าก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ถ้ามีความรักนะแต่ถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะคนคุยอะไรก็ได้และรวมทั้งเรื่องโรคหัวใจความดัน
อื
ก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแต่ไพ่ใบนี้เหมือนคุณปลงในเรื่องบางเรื่องนะ
ม ปลงแล้วเหรอ
ชาวราศีมีนเนี่ยไพ่พระสังฆราชขึ้นความหมายเหมือนปลงกับชีวิตปลงกับสิ่งที่เราเจอรวมทั้งไพ่ใบนี้ยังพูดถึงสำหรับบางท่านนะชาวราศีมีนน่ะคุณกำลังเจอปัญหาอะไรก็ตามจำคำพูดผมไว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักและบูชานั่นแหละท่านก็คอยช่วยอยู่
ครับ
ใช้คำนี้
หรืออาจจะเข้าใจเรื่องโลกมากขึ้นเนาะ
ได้สองความหมายเลย
ครับ
แล้วรวมทั้งคือสำหรับคนโสดนะอาจจะโสดยาวนานแต่งงานช้าหน่อยแล้วกัน้
โอ
ปัญหาของคุณคือเรื่องการเงิน
ครับ
ช่วงนี้ได้เงินไม่ได้ตามเป้า
อืม
เหมือนได้เงินมาก็คือโอเคก็ได้ตามนั้นแหละแต่ไม่ได้ตามเป้านะครับ
หวังไว้ยังไม่ได้ที่หวังเนาะครับ
ใช่ และอีผู้ชายคนนี้ คนมีเจ้าของหรือเป็นพ่อม่ายนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณและเป็นหรือแฟนคุณก็ได้เป็นคนจิตใจดีนะชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้
อืม
นะครับอันนี้ไงมีเรื่องหนักใจกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดนะครับ อาจจะหัวร้อนหน่อยใช้คำนี้
ต้องรักษาสตินะครับช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนอย่าหัวร้อนมากครับเดี๋ยวจะสิ้นปีแล้วนะครับเดี๋ยวเที่ยวปีใหม่ไม่สนุกเนาะ
ถูกต้องครับผมอ่ะ
ใจเย็นๆนิดนึง
ชาวราศีมีนนะครับเจาะลึกคำถามมีอะไรบ้างเอ่ย
คำถามแรกเลยการงานช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะเรื่องที่สองคือการเงินสภาพคล่องจะดีไหมสุดท้ายคำถามยอดนิยม
เหมือนเดิม
นะครับ มีโชคลาภไหม นะถ้าเกิดอยากมีโชคลาภนะครับตอนนี้อาจารย์บุญสุภาทำปฏิทินเรียบร้อยแล้วนะครับนะปฏิทิน
อ่ะ
เขาเรียกอะไรนะสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหม นะครับนะอันนี้ก็เปิดให้จองแล้วสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับลด 50% เลยอยากรู้ถามแอดมินนะครับ
โอเค
เลยเจาะลึกเรื่องการงานครับ นะเราจะเลือกไพ่ทั้งหมด7ใบนะครับมาดูว่าการงานของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนเกิดราศีมีนนะครับคนที่เกิดวันที่21กุมภาพันธ์ถึง20มีนาคม นะฮะตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เลย งานปังไหม
งานช่วงนี้เหมือนคุณต้องฝืนความรู้สึกในเรื่องของงานเรื่องบางเรื่องไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำเพื่อให้ทุกอย่างมันไปต่อ
ครับ
ห้อยหัวคิดคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้งใช้คำคำนี้เลยแล้วมีผู้ชายที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณในการทำงานแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่รวมทั้งความหมายคำว่าเซลล์เป็นเซลล์
ถ้าเป็นเซลล์ดี
ใช่เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงว่าอาจจะต้องไปเดินทางไปหาลูกค้าหรืออะไรอะไรบางอย่าง
ถึงแม้ไม่เป็นเซลล์แต่ช่วงนี้ถ้าคุณต้องเดินทางไปพบลูกค้าถือว่าเป็นเรื่องดีของคุณ
และที่สำคัญคือความมั่นคงหรือทำเพื่อคนในครอบครัวแสดงว่าเรื่องการงานช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีคุณยังหายอดได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยด้วยเช่นกันในที่คุณขอและรวมทั้งคือได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ สิทธิพิเศษอะไรบางอย่างหรือคนรู้จักเมตตาทำยอดอาซื้อกับคนนี้ ชาวราศีมีนคุณได้แน่
ผู้ใหญ่มอบงานอ่ะ
ต้องงานมาให้
ถึง ไม่พอใจก็ต้องทำไปนะเพราะมันจะเป็นโอกาสดีเพราะผู้ใหญ่เขามองเห็น
ใช่ ถูก
ว่าศักยภาพคุณเป็นยังไง นะฝืนใจฝืนอะไรก็แล้วแต่แต่ลองทำดูเพราะผู้ใหญ่ยื่นข้อเสนอให้เนี่ยควรจะรับ
โอเค
นะครับ
ได้ครับ
เอาละ เรื่องการงานถือว่าไม่เสียหายมีคนสนับสนุน
อ่ะ เรื่องการเงิน
นะครับไปการเงินครับสภาพคล่องดีไหม นะฮะดร.เทมจะเลือกไพ่ทั้งหมด7ใบนะครับ นะถ้าคำถามของคนราศีมีนไม่ถูกอกถูกใจนะฮะอยากถามอย่างอื่นอีกดูส่วนตัวกับดร.เทมได้เลยนะครับตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นข้างล่างนี้นะฮะ ดูง่ายครับดูกับดร.เทมวันเดือนปีก็ไม่ต้องเวลาเกิดก็ไม่ต้องรู้นะครับแค่จิตสื่ออย่างเดียวตอบละเอียดเลยนะฮะ ดูกับดร.เทมคุ้มมากผมยืนยัน
เรื่องของการเงิน
โอ้การ เงิน
The Sun มาจบ จบจบไม่ต้องกังวลใจ
จบเหรอ
เอาอย่างนี้ว่าการเงินของคุณเนี่ยถึงแม้ว่าคุณกำลังรอเงินหรืออะไรบางอย่างที่คนจะต้องให้หรือว่าขาดสภาพคล่องทางการเงินอาจจะไม่เป็นไปตามเวลาที่เรากำหนดไว้คิดหลายสิ่งหรือหลายอย่างและมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าแต่ ได้รับความยุติธรรมแสดงว่า The Justice ถ้ามีการฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลคุณชนะ ใช้คำนี้เลย คุณชนะแน่ๆ The Justice ขึ้นได้รับความยุติธรรม
เรื่องเงินที่ไปมีคดีความอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีโอกาสได้คืน
นะครับ ได้หมด ยังไม่จบเรื่องเงินสภาพคล่องต่างๆเดี๋ยวจะดีขึ้นนะภาพแห่งการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จรวมทั้งเด็กขี่ม้าขาวมา The Sun ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินทุกอย่างเดี๋ยวมันจะราบรื่น ใช้คำนี้เลย
การเงินราบรื่นทุกอย่างก็โอเคเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
โอเคตามนั้น
เงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างครับแต่ซื้อได้หลายอย่างเลยที่เราต้องการ
โอเค
นะครับมีเงินไว้ก่อนก็ดีครับ
ได้โอเค
นะครับเรื่องสุดท้ายครับโชคลาภเป็นอย่างไรแหมมีเดอะซันมาแล้วไม่อยากดูต่อเลยนะ
โอเค ดูซิโชคลาภเป็นยังไง
เดี๋ยวเทมจะเลือกทั้งหมด7ใบนะครับเพื่อจะเจาะลึกเรื่องโชคลาภของคน ราศีมีน มีเลขไหมมีเลขไหมดูซิมีเลขไหม
โอ้โชคลาภไม่ขึ้นอ่ะแสดงว่าซื้ออาจจะไม่ถูกได้ตามเป้า
ไม่ใช่เรื่องของโชคลาภปีสำหรับเดือนนี้
ไม่ใช่เลยเพราะว่า
แต่เป็นเรื่องการงานเนาะ
เป็นเรื่องการงานจะเด่นกว่าแต่ถ้าเรื่องโชคลาภเนี่ย อาจจะได้ไม่คุ้มเสีย ถึงคุณถูกอาจจะไม่คุ้มกับสิ่งที่คนได้ลงทุนไป
หาเงินด้วยวิธีอื่นดีกว่าครับเพราะว่าการเงินคุณดีเนาะ
ถูกต้องครับชาวราศีมีนถือว่าก็เรื่องราวดีๆเรื่องของการเงิน
ครับ
การเงินสภาพคล่องทุกอย่างจะราบรื่นอย่างแน่นอนและเรื่องการงานทุกอย่างเดี๋ยวก็มันจะโอเคอยู่ไม่ต้องกังวลใจ
ผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยนะครับส่วนโชคลาภรอไปเดือนหน้าครับ
ใช่ถือว่าเรื่องราวดีๆนะ ได้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ช่อง YouTube นะครับส่องทะลุฟ้าแล้วก็ Dr. Thames Tarot card นะครับเพจ IG ต่างๆแล้วก็มีดวง ของคนทั้ง7วันทุกสัปดาห์ไว้ให้ติดตามด้วยเช่นกันครับ
ครับ